พี่ออกคอมให้แล้ว
ความทรงจำสวยงามมากมาย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ครับผม
เด็กกะโหลก เด็ก เด็กกะโหลก Check it out on the floor ทำมึง bounce ทำมึงโดด โย โซนชลบุรีนี่ไม่ได้ง่ายไม่ได้กะโหลกนะ มึงก็ดูดิชลบุรีนะฟังยังไงก็ flow โย วันละก็ถูกแล้วก็สี่แล้วก็ flow แล้วก็โดด โย คิดกันแต่ flow ไม่ได้สนโลกใครใครแม่งก็บอกแรปกูโก โย นี่กูแรปแบบฟรีสไตล์ไทยนะ bro Hit the old school, yeah, here we go อ่ะอยากจะเป็นเพื่อนหรือว่าอยากจะเป็นโจทย์วะไอสัตว์ถ้ามึงไม่ชอบก็ถือว่ามึงไม่อินไม่โกรธนะ คือกูไม่โหดหรอกแต่คือพวกมึงกะโหลกไงถ้ามึงไม่รู้ก็เงียบ ไอเด็กกระโปรง
The Year of the Year คงไม่ต้องโหวตใหม่แค่บอกทุกคนว่ามึงจนแม่งทำเป็นโกรธใหญ่ไม่ต้องสงสัยมึงเดาไม่ถูกหรอกว่าเมื่อไหร่จบลูกดาวมึงบินอยู่ไหนมีกี่สิบไปหยิบมาโหลดใส่ดิไอเด็กกระโปงไข่ไอ้สัตว์ไม่ต้องมาทำเป็นสกิดเดี๋ยวกูบินมาโฉบไหล่นะเจอเมื่อไหร่มึงคงโดนกูถีบกูส่งไปเกิดใหม่นะใครก็บอกว่ามึงดีแต่ติดในหมดใจนะบินไม่ไหวถึงมึงจะมีปีกมึงได้แค่โดดไต่
On the floor ทำมึง bounce ทำมึงโดดโยโซนชลบุรีนี่ไม่ได้ง่ายไม่ได้กะโหลกนะมึงก็ดูดิชลบุรีเนี่ยฟังยังไงก็ flow โยวันละก็ถูกแล้วก็ three แล้วก็ four แล้วก็โดดอยากจะเอี่ยวแต่มึงไม่เกี่ยวไอ้เสี่ยวมึงลองมาเฉียวที่ชนที่ทำเป็นเฟี้ยวไอ้สัตว์เดี๋ยวเลี้ยวกันหน้าขมำเลยทำตรงมาเฟี้ยวจะเฟี้ยวจะฆ่าจะฟันนะจับพวกมึงมาเขกกะโหลกไอ้เด็กกระโปรงจับมึงกระโดด
รอบนี้มาขายเรื่องโฟ มากี่ทีก็ใช้เลยไม่กลัวสายเรื่องโชว์แล้วบอกว่าตีใหญ่โฟตีใหญ่บ้านพ่อมึงอะไปแดกเหล้าใส่โปยมึงรู้สึกยังไงที่มีชื่ออยู่ในเพลงดังทั้งที่มึงก็รู้ว่ามึงกับกูละคนละเวกันขนาดพี่จอร์ดพี่แดงพี่ดำเขายังไม่หนีจากปูแต่มึงมันเสี่ยวแดกฟิลไลท์พ่อบ้านสีหนุไอสัตว์แล้วบอกให้กูไปตามล่าที่เรื่องมันยังไม่จบเพราะแม่ไปหลบอยู่ในโรงพยาบาลบ้า มึง addict แต่อย่ามาดราม่าถ้ายุคที่ไม่มีกล้องรับรองกูซ่อมมึงแบบว่าคา
เลิกเป็นพีกูแบบสงบคนส้นตีนแต่เขาเป็นกูตบอยากคิดเที่ยวเจเด็กกระโปกพูดจริงๆไม่ได้ติดตลกพูดความจริงไม่มีสิทธิ์มาโกรธฟังดีๆแล้วจิตจะตกฟังกูไหลจนกว่าปีจะจบเหมือนอ่านหนังสือจบไปทีละบทรับกันทีเหมือนมีจิตสะกดทำมาซิบเอามาจิบกระดกมีแต่สิ่งที่ดีๆปรากฏฟังแล้ว feel เหมือนกับบทกวีอีก10 กว่าปีเป็นกวีชาดกชอบจริงๆวันที่สีหม่นมนเคารพสิทธิ์ให้เกียรติศักดิ์ศรีอย่าให้ใครมาชี้หรือมาขีดกำหนดบทชีวิตมีขึ้นมีลงว่ะขยันไม่มีวันตกอับและกูไม่กลัวใครข่มแม่งกดไม่ลงแถมยังคงจมปักไม่มีคนคอยมาส่งเสียตอนอายุ16กูเหนื่อยหนักทำงานจนพบคำหนักเบาเอาสู้ไม่เคยจะบ่นว่ะผ่านความลำบากทุกบทบาทตอนทุกตอนสุขหรืออดอยากสิ่งที่มึงเจอมันตอนโตตอนเด็กกูผ่านมาหมดอ่ะ top form ไม่มีวันหล่นว่ะฟิโฟกันแบบว่าโหดจัด feeling พวกกูแม่ง dope shit you know ไอเด็กกระโปก you know
ไอเด็กกระโปก
โอเค
นี่เอา footage ไปก่อน insert
เป็นคนพูดจาไม่หวานเคยแต่งเนื้อแต่งตาแต่แสนจะเชยบอกรักก็ไม่ไม่เคยคงไม่เคยเป็นคนพูดจาไม่ห เสียเลยแต่งเนื้อแต่งตัวก็แสนจะเชยบอกรักแบบใครก็คงไม่เคยแต่มีคำไม่กี่คำที่ขอเอื้อนเอ่ยเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าไม่รู้จะพูดยังไงแต่เราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าไม่รู้มันเป็นอะไรแต่เราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรจะชอบอะเก็บมันนี่เราต้องรอดอะ I'm working so damn hard ทำงานแทบหนักเพื่อจูบสักฟอดอะหวังว่า baby คงจะมองเรื่องผู้หญิงผมคงไม่รอดอะทำยังไงกันได้ถ้าเกิดสาวๆพวกนั้นมันชอบเรื่องผู้หญิงในนั้นมันน้ำนับไม่ได้ He say again มันนี่มันประมาณยังไม่ได้ขอโทษที่เป็นตัวเองเธออาจรำคาญไปก็ได้ช่วยบอกบางทีที่รักหรือให้พยายามไปก็ได้ตอนนี้ฉันได้แต่พ่นคว้าและนั่งอยู่ในคอนโดความคิดถึงมีบทซะงั้นนั่งดึงเธอมาในคอนโด I'll be blessed since a day ยกมือมาบังคมฉันบอกเรื่องเธอให้ทุกคนฟังถึงแม้กินเหล้าก็ยังโอ 'Cause you've been through my mind Can you understand all my high โทษที่พูดอังกฤษก็อยากบอกรักภาษาไทยโทษที่ผมนั้นเขินเป็นปกติ Baby เธอทำให้ผมเขินและน้ำของผมก็หกหมดดิเป็นคนพูดจาไม่ว่าเสียเลยแต่งเนื้อแต่งตัวก็แสนจะเชยบอกรักแบบใครก็คงไม่เคยแต่มีคำไม่กี่คำที่ขอเอื้อนเอ่ยเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าไม่รู้จะพูดยังไงแต่เราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าไม่รู้มันเป็นอะไรแต่เราไม่โคตรชอบเธอเลยว่า Pull up my name is in my room that's my ฮวงจุ้ย yeah มันกำลังดีเธอได้เข้ามาในตอนนี้ทำให้ผมยิ้มทุกอย่างกำลังดีเธอว่าผม18แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ตังกำลังมีถ้ายังมีปัญหาให้มึงมาตัวตัวดีพวกกูเคยเล่นรักบี้มาอยู่บน
ราชาเนินไอ้สัตว์
top no stand on me Body so hard มันก็เป็นยามิง like man like man.